สวัสดีครับผมมาฝึกวาดแพทเทิร์นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอว ยี่สิบหกนะครับตัวนี้ เริ่มกันเลยนะครับ ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งเป้านะครับ ตัวนี้เป้ายี่สิบเก้า แล้วก็หาเส้นฉากนะครับวัดเข้ามาจากริมผ้าสองนิ้วนะครับบนล่างเท่ากัน กางเกงมีจีบแล้วก็ ขีดเส้นตามฉากได้เลยนะครับ ถ้ากางเกงไม่มีจีบแล้วก็เอียงเข้ามาสามสี่นะครับ หรือว่าหนึ่งนิ้วก็ได้ ยาวตัวนี้ สี่สิบครึ่งนะครับ เผื่อชาย สองถึงสาม นิ้วได้นะครับ เอวยี่สิบหกตัวนี้จะเป็นทรงจีบใหญ่นะครับตัวนี้ เอวยี่สิบหกเราหารสี่แล้วก็บวกจีบเจ็ดนิ้วนะครับด้านบน สะโพกสามสิบห้าเราหารสี่นะครับ สะโพกสามสิบห้าเราหารสี่แล้วก็บวกจีบด้านล่างนี่สี่นิ้วนะครับ ทรงนี้นะ เสร็จแล้วพอได้เส้นสะโพกแล้วก็แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นนี่ครับ ได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนะครับก็จะได้เส้นจุดกึ่งกลางเส้นนี้ แล้วก็วัดเส้นจุดกึ่งกลางออกมาหาริมผ้า วัดลงมาจนถึงปลายขาเลยนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นไปข้างบนนะครับทีนี้ นะครับ จีบที่หนึ่ง สี่นิ้วเลยนะครับจีบตัวนี้ ห่างความห่างนี่จีบหนึ่งนิ้วหนึ่งสี่นะครับจีบที่สองนี่สามนิ้ว ความลึกของจีบถึงต้นขาเลยนะครับ แบบนี้เลย ครับ ตำแหน่งเข่าวัดลงมาสิบสองนิ้วนะครับ ต้นขายี่สิบเก้าครึ่ง อันนี้เราหารสองเลยนะครับต้นขา ทรงนี้จะตัดแบบนี้นะครับ เข่ายี่สิบเจ็ดหารสอง ปลายขายี่สิบเจ็ดหารสองนะครับทรงนี้ผมตัดแบบนี้นะ ด้านล่างนี้เท่ากันชิ้นหน้าชิ้นหลัง ด้านบนนี่ชิ้นหน้าจะใหญ่กว่านะครับ นี่ครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วครับชิ้นหน้า จีบนี่วัดขึ้นมาประมาณสามนิ้วนะครับเอวสูง ตรงขาในนี่เผื่อเย็บด้วยนะครับเผื่อครึ่งนิ้วนะครับขาใน มือใหม่นะครับถ้า ถ้าลองทำครั้งแรกถ้าทำลงผ้านะครับไอ้ตรงโค้งเนี่ยอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับไอ้ตรงโค้งเนี่ย ให้ตัดให้ตัดออกมาแบบนี้ก่อนนะครับถ้ามือใหม่นะ ทำครั้งแรกอย่าเพิ่งตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัดแค่นี้พอนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ยขั้นตอนเนี้ยเราทำเสร็จเราก็ตัดทีหลังก็ได้นะครับ เส้นข้างบนนี้ตัดเสมอเส้นไปก่อนนะครับ ครับชิ้นหลังเริ่มเลยนะครับ ไอ้ต้นขาถึงปลายขานี่เราตัดเท่ากันกับชิ้นหน้านะครับ เราไม่ได้หักนะครับ เราก็ตัดเสมอชิ้นหน้าแบบนี้เลย แล้วค่อยส่งเป้าเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแผ่นหน้าขึ้นมาแบบนี้ เอวยี่สิบหก บวกจีบหนึ่งนิ้ว สะโพกสามสิบห้าหารสี่นะครับ เสร็จแล้วครับแผ่นหลัง ไม่ได้มีอะไรมากเพราะรายละเอียดมันอยู่แผ่นหน้าหมดแล้ว วางเลขสามไว้ตรงจุดที่เราจะเย็บนะครับเช็คเป้า แล้วก็ ต่ำลงมาหักลงมาชิ้นหน้าหักลงมาหนึ่งนิ้วนะครับ ได้เท่าไหร่ก็วางต่อจุดที่เราจะเย็บ เป้ายี่สิบเก้าครึ่งครับผม เสร็จแล้วนะครับแผ่นหลัง ด้านข้างนี้ก็เสมอชิ้นหน้าลงไปเลยนะครับ กระเป๋าตรงวัดลงมาจากริมผ้าสองนิ้ว กว้างหกนิ้วครึ่งนะครับ กระเป๋าหลังต่ำลงมาสี่นิ้วนะครับเพราะว่าเอวสูง ด้านข้างนี้ขยับเข้ามาจากตะเข็บข้างสองนิ้วนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของกระเป๋าหลัง ก็จะได้ตำแหน่งของจีบหลังนะครับ อืมแบบนี้เลย ด้านข้างนี้เผื่อตะเข็บข้างไว้ประมาณสักสามสี่ก็พอนะครับด้านข้าง ตรงโค้งเนี่ยเผื่อไว้ครึ่งนิ้วพอนะครับตรงโค้งเป้า ตรงขาในนี่เผื่อครึ่งนิ้วพอครับขาใน เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ